นั่นเราจะไปนครสวรรค์หรืออยุธยา
ได้ทั้งสอง
ทั้งสองอันไหนก็ได้ใช่ไหมเดี๋ยว
ตอนนี้แปด
อืม
เราไปดูค้นหาใน
แปดโมง
Google
ตอนนี้แปดโมง
ไม่มีสัญญาณ จี พี เอส
ก่อนละกัน ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าถึงไหนเจอบางปะอินอีกแล้วไปกันนคร
โอ้ยที่ที่
สวัสดี
แสดงว่ามันเห็นรถเราอยู่เมื่อกี้นี่
ใครอ่ะ
ไอเกต
ก็แสดงแต่เราไม่เห็นรถเขา
เออ
แค่นั้นเอง ก็เราอยู่ข้างหน้าไงเขาอยู่ข้างหลังเราจะไปเห็น
ใช่
เริ่ม ประมาณสอง รถมันวิ่งแล้วเนี่ยวิ่ง
วิ่งหรือยัง
เริ่มวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
มัน เนี่ยมันอยู่ตั้งแต่จุดแล้วมันก็วิ่งมันวิ่งมาแล้ว
เอาเอานี้ไปหาใหม่ดิอันนี้ลบใหม่ลบออกหมดเคลียร์ออกให้หมดเลย
เคลียร์ออกให้
เคลียร์หน้าจอกดไอ้กดตรงนั้นน่ะหนู
เคลียร์หน้าจอออกให้หมดเลย
เนี่ยเหรอ ลบออกให้หมดเลยเหรอ
เคลียร์หน้าจอหน่อยไหม
อันเนี้ยเหรอ
เออ ปิดเลยปิดการใช้งาน แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่
กดอะไร
ไม่มีสัญญาณ จี พี เอส
ไม่มีสัญญาณ จี พี เอส
อ่า
<laughs>
รู้แล้วเหรอ
หรือเราต้องลองอีกแบบหนึ่งเราจะไปไหนอีกที่หนึ่งสิ เออ
มันสุดยอดแล้วนครสวรรค์นี่
อยุธยา
อยุธยา
อยุธยานครสวรรค์สุดยอดแล้ว
อืม
เริ่ม
สุดยอดเลย
ชิดูรุส
เดินทางต่อไปบนทางคู่ขนานถนนพหลโยธิน
เนี่ย
ปิดไว้หน่อย
อีกหนึ่งจุดห้ากิโลเมตร
ปิดอันไหนอะ
อันนี้อันนี้เออ โห
ตกใจเบิร์ด
ผู้ใดมาเปิด ตกใจเลยนะ
รถมันเคลื่อนที่นิดเดียวเอง
เออก็จำเลยเอ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
รถวิ่งแบบบูดไป
วืดไปเลยอ่ะ
เออ ตกใจมากตอนนั้น
ได้แล้วได้แล้ว
เน็ตเราไม่แรงหรือเปล่า
เมื่อกี้มันแรงเลยโคตรแรง
ไปไปยังบูดเลย
แรงมาก
ตอนนี้หลงทางนะครับผมตอนนี้
จริงยัง
ใช่ค่ะ
หลงทางนะ เร็ว
<laughs> ตอนนี้อยู่แถว นวนครเนาะ แถวแถวนวนคร
ตอนนี้รถกำลังขยับ ใน จี พี เอส อะ
เดี๋ยวมันจะมีอะไรอ่ะทางเลี้ยวตรงนั้นอ่ะ
มันต้องให้เลี้ยวไหม
เดี๋ยวมีอยู่ข้างหน้า
โอ้ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
มีอยู่ข้างหน้า อ๋อมันอยู่ตรงนี้เขาคิดว่าเราซื้อตรงนี้ไม่ต้องตรงไปเลย เพราะว่าเขาคิดว่าเราเข้าทางลัด เขาบอกว่ามีทางลัดด้วย
ทางหลักเหรอ
ทางลัด
เราไม่ไปทางลัดเราทางหลักเลยอย่างเดียว
เออเราอ่ะก็หลัก
อ่ะก็หลักเออทางหลัก
ปิด ทาง
เข้าทางหลัก เนี่ยคือที่แรกเขาคิดว่าเราเล่นอยู่เลนนู้นแต่เขาก็ให้เราเลี้ยวเข้ามาเลนนี้
ผมขับรถอีสาน
ถนนรังสิต
อืมเดี๋ยว
จะไปเรามาอยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหมเราก็จะมาอยู่
สะพานกับ
รถ โหลรถ
หลงทางครับ
รถทำไมไม่ขยับ
นานแล้วไม่ได้ไป บ้านแฟน
ปทุมธานีอ่ะมันจะก็จะมีนะ
ใช่
หลงทางไปบ้านแฟนนะตอนนี้ <laughs>
ไปแล้วงงแล้ว
ไม่มีสัญญาณ จี พี เอส
ไม่เจอสัญญาณจริง
เอาเมื่อกี้น้ำหมุนอ่ะ
ไม่มีสัญญาณ จี พี เอส ไม่มีสัญญาณ ไม่มีสัญญาณ จี พี เอส แล้ว
ไม่มีสัญญาณ จี พี เอส ไม่มีสัญญาณ จี พี เอส
ทำไม พี่รถของพี่ก็กำลัง
ตอนนี้เราอยู่แถวๆนวนครหรือเปล่าไม่แน่ใจ
โอ้เราก็ต้องตรงไปจนกว่าจะมีทางแล้วที่เราเราจะเป็นแบบนี้เนาะแล้วมันจะเป็นทางแยกอ่ะ
เขา
เขาให้เราแยกไปด้าน
มันจะตรงไปนะ
เออเหมือนกันเลยผมก็เห็นแบบนี้
นี่ เราต้องไปบางไทรเนี่ยถูกต้องแล้วบางไทรเนี่ย
เออบาง
น่าจะถูกนะน่าจะถูกอยู่นะ
บางไทรใช่ใช่ใช่พ่อเออใช่ใช่ หรือว่านังหมุนเขาไปผิดทาง
เขาก็ไปถูกก็แหละแต่ว่าเขาน่าจะวิ่งเส้นไหนไม่รู้
เราน่าจะวิ่งคนนะเส้นแต่ว่าเราอาจจะไปถูกก็ได้
นี่คนละเส้นแต่ไปทั้งสองเส้น
เหนื่อย มันก็ไปได้หมด
แต่มันจะไปอีสานด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจในเส้นนี้
ค่ะ
อีสา
เราจะกลับบ้านเลย
น อีสาน เปล่าอีสานใต้ไง
โอ้มี ภาคอีสาน
เอาแล้วเอาแล้ว
ภาคอีสานแต่
เอาให้มันชัวร์ๆก่อนนะให้เราถึงอยุธยาก่อนตอนนี้
ภาคกลางผสมกับอีสาน
แล้วมาถึงอยุธยา
ให้ให้เราถึงอยุธยาก่อนให้ได้ตอนนี้
เออเราต้องถึงอยุธยาก่อนนะไปกันต่อ
แป๊บนึงเดี๋ยวลองพิมพ์อยุธยาก่อน พบเห็นโจรกับสัตว์ฟ้า
ตอนนี้ จุดหมายตอนนี้แปดโมงสามสิบไปกันต่อ ตอนนี้เรามาอยุธยาเราต้อง จุดมุ่งหมายจุดแรกของเราอยุธยาไปกันต่อ
อยุธยา อยุธยา
ต่อ ลุย
งั้นให้ตรงขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ตรงไปเลยแต่มันจะเป็นทางแยกอะแล้วเขาก็ให้แยกไปด้านซ้าย
ตอน หมายที่สอง ของเรา ไปกันต่อ
นี่ไง
นครสวรรค์ไปกัน
เดี๋ยวลองดู
อ่าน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 กันจะไม่ใส่ บางปะอินทางออกอยุธยาหนึ่งกิโล
อยุธยานะไง
นี่ไงอยุธยา
นี่จะถึงแล้ว
หนึ่งกิโล
ใครโทรมาพ่อ
ไม่เป็นไร
เคยนั่งยืนฝั่งนี้
แสดงว่าเขาเขาเขาขับมาทางตรงเขาเลยเราไปแล้วตอนนี้
ซีโอ
เออ แต่พวกเรามาแต่เลี้ยวตรงไหนกันก็ไม่รู้
เออเขา เรามาติดไปเนี่ยเรามาติด เรามาติดไง
นี่ไงนี่ไงนครสวรรค์นี่ไง
นั่นไงหนูว่าแล้วมันต้องแยก ที่เนี่ย จี พี เอส อันนี้บอกถูก
เอออันนี้
ไปทางเหนือครับ
ไปเลยแยกไปเลยแล้วก็ตรง
อีกสองร้อยเมตรตัดเข้าไปยังถนนหมายเลขสามสอง
กำลังเข้ามาถูกทางแล้วตอนนี้กำลังเข้ามาถูกทางแล้ว
พอตาม พอตามเครื่องนี้บอกถือเครื่องอื่นบอกผิด
ฮะ เครื่องไหนบอกคือ
เครื่อง iPad
นี่ นี่อันอันนี้ก็บอกถือ นี่บอกถูกแล้ว
อย่างเงี้ยบอก ถูกแต่ขี้เกียจ
นครสวรรค์ชิดซ้ายหรือเปล่า
นี่ไป
เรากำลัง
คือช้ายเขาบอกช้าย
เราไม่ตรงไป เราต้องออกซ้าย
ซ้ายเลย บางบัวทอง
ซ้ายไหนนี่
นี่นี่เปล่า
ซ้าย
ค่อยแยกหรือเปล่านครสวรรค์น่ะอันนั้นที่
ขวาไหม
ขึ้นไปอีกหรือเปล่า
คิดว่า เออตรงไปหรือเปล่า
เนี่ยเราตามรถตูดรถ ตู้คันนี้ไปเลยดีกว่า
กรุงเทพอยุธยานั่นไงเออนี่นี่แหละตามไปเลย
เออนี่ไง เที่ยวที่เราตาม
เรามันเรา แม่เห็นไหมโชคเข้าข้างเราแน่เลย
เออใช่นครสวรรค์อยุธยาไปทางนี้ไปทางนี้
โชคเข้าข้าง โชคเข้าข้าง นั่นไงว่าละ
มันมันเป็นแยกมันเป็นแยก
ทางนี้เราก็ไปได้นี่เนาะที่เราลง
อืม
ใช่เออ
กัน
เราเลือกยังไงก็ได้
กรุงเทพอยุธยาก็คือ
เย้มาถึงแล้
เย้
เทวดาส่งรถตู้คันหนึ่งมาให้เรา
ว
ให้เราตามหลัง
<laughs>
เดี๋ยวนะส่งรถตู้มาให้
ตอนนี้ก็คือเด็กเพียบนะรถคันนั้นก็คือผู้ใหญ่เพียบ
เมื่อกี้จะเจอรถติดเหงื่อแตกเลย มันจะติดยาว
ตอนแรกนึกว่าจะหลงแล้วนะ
นี่คันนี้แหละเราต้องตามไปเลยกรุงเทพ
ๆอืม
แล้วก็เขากำลังจะไปอยุธยารู้เลย
เราขี่ไปจอดถึงบกสเลยไหม
ใช่ อืม
เขาจะพาเราไปจอดที่นั่น
เราจะพาไปจอดที่ไหนนะ
นี่แหละชอบเข้าข้างเรา ไปเราต้องตามคันนี้ไป
ไม่มีสัญญาณ จี พี เอส
<laughs> ยังไม่มีสัญญาณ จี พี เอส อีกเหรอ
อยุธยานครสวรรค์ตรงไป
ไม่เป็นไรผมมาถูกแล้ว ขอบคุณมากนะที่ให้ให้หลงทางอ่ะ
นี่แหละ เออให้หลงทางจนมาถูกอ่ะ
<laughs> เออ ขอบใจมากนะสิริ
อืมซิริขอบคุณ
ให้หลงทางอืม
ขอบคุณนะสิริ
แล้ว
อืม
แล้วแถมเพิ่มคนนำทางมาให้เราอีกด้วยอยู่ข้างหน้าเรา
เออ
ขอบคุณนะ เมื่อกี้แล้ว
คุณสิรินี่คุณเป็นภาระผมมากเลย <laughs> คุณสิริคุณเป็นภาระผมมากเลยนะคุณสิริ ผมงงมาอย่างนี่คนไม่เห็นรถตู้ผมไม่ภูมิใจนะนี่